เกมทำอิฐหันได้เงินเท่าไรสองสามล้านเอื้อยน้องก็บ่ได้ให้พ่อกี่พ่อเหรียญมาให้พ่อเฒ่าหันหาแสนหาสิบแม่เฒ่านี่หาสิบแม่เฒ่าย่านบาปแม่เฒ่าว่าความซื่อความจริง
โอ้
หาสิบบาทนี่นี่
โอ้
เออ
โอ้ยเว้าแล้วจังสิได้แชมป์เว้าแล้ว
ก็ให้คอยให้คอยหันบ่ได้ได้คือน้องคอยซื้อซี้นซื้อปลาสู่เพิ่นกินได้ดู
แม่นแหละ
บัดพ่อเฒ่ามื้อกลางคืนมันมาปลุกแม่เฒ่า ให้แน่เงินสิบสองโมงปลายเบิ่งโมงในโทรศัพท์ ห่วยกลางค่ำกลางคืนเด้อไผสิขายบัตรให้มึง
โอ้
กูบ่มีเงินดอกกูมีอยู่เงินกูบ่ให้มึงไปซื้อของมาขายพอได้ซี้นได้ปลาสู่สู่สู่มึงกิน
<laughs>
เออแล้วก็แล้วเพิ่นว่าเพิ่งตื่นออกมามาหาหมูมาบ้านนั่นเข้าไปอีก เข้าไปไปหาพ่อเฒ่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 าก็ลุกขึ้นหื้อหมูออกมา นั่งย้อนขาอยู่เตียง ขอยืมแรงเงินมีใบสาวใบสิบก็ให้เอาใบแสนให้ สาวแสนมาผูกแขนให้ปีใหม่เด้ผู้ละแสนกับแม่เฒ่า
โอ้ ผู้ดีเบิดบ่
เออ เอาให้กันมื้ออื่นเด้อข่อยสิส่งให้เจ้าเด้อข่อยเอาสิบพันเงินมาเงินเฮงให้ข่อยเฮงข่อยมาเด้อพ่อเฒ่าเด้อจ้อยคันนางติ๊กบ่มาเก็บเงินสมาคมนักรบเก่าเลยบ่ได้ห้าสิบพัน ได้ห้าสิบพัน เอามาให้ละจ้อยเท่านี้นี่ห้าสิบพันบ่ได้ถือว่าแสดงว่าลาวหันแทนส่งให้เพิ่นซาเงินเพิ่นให้ลาวหันห้าสิบแม่นแต่ว่า
โอ้ เออ ๆ
เออหากข่อยยังบ่ได้แทนเพิ่นเขาก็ว่าเขาซื้อซี้นซื้อปลา ลูก เออ ซื้อก็เอาสิลูกซื้อก็เอาลูกซื้อก็เอาลูกให้เอานี่บ่เอาลูกลูกเอาอันหนึ่งสองอันสามอันก็เอาลูกลูกเอาลูก ว่าโอ้ยลูกเอ้ยหลานเอ้ยอยู่นำแม่เฒ่านะจักสิสุขสิฮ้อนอีหยังซี้นแม่ก็ซื้อปลาแม่ก็ซื้อ คันว่าไก่ว่าเป็ดซื้อเพิ่นเพิ่นมีเงินเด้เพิ่นซื้อ เออข้อยว่าถึกน้องก็สิเว้ามากคือ
อืม
ถูกน้องเพิ่นถือสองสามล้านก็ดีใจนำหลานว่าเพิ่นเล่นเกมได้
แม่นหั้นแหละ
เกมแตกก็ดีใจก็เอาเงินมาให้แม่เฒ่าสามแสนลูกก็ให้ข่อยห้าสิบสามแสนข่อยก็ไปซื้อข้าวสามแสนหกข่อยก็ตื่มใส่หกสิบพัน
แม่นแหละ
จักเดือนละจ้ะว่าผ่านมาเจ้ากินข้าวกระสอบนั่นได้บ่หาหกเดือนเจ็ดเดือนลูกหลา
อืม
เอ้าคันซาสิคิดหั้นนะลูกเฮาก็บ่ว่าหลานซอยสำนั้นก็ยังว่าดี เออแถมมาเป็นแนวนี้อีก
อืม
อันเดียว
ปวดหัวเลยเนาะ
โอ้ยปวดสมอง
<chuckles>
เจ็บสมอง คันอยู่เป็นคนดีน่ะคือดีนะลูกอยู่นำแม่เฒ่าแม่เฒ่าก็เฒ่าแล้วพ่อเฒ่าก็เฒ่าแล้วมันบ่สมควรนะสิด่าฮอดโพดฮอดเสือแล้วนะลูกสำนั้นคันเจ้าบ่มักเลือก ลูกมาจะกระเสียบใหม่อย่ามาวนวายเด้อสินอนเด้อ
<chuckles>
แม่นแต่ว่า
เออ
เฮาก็โยกเลยเด้คือเพิ่นว่าเพิ่นใหญ่ได้นะเฮาบอกเพิ่นน่ะเฮาก็ยังโยกไปเลยเด้ย้านเพิ่นเลยเด้ของเพิ่นสิฆ่าข่อยได้เด้ลูกสองเทื่อน่ะมันแบกเหล็กมาใส่ข่อยละสาวจะบังเอิญมาฮอดได้
โอ้
คันซั่นข่อยมุกอยู่นี่ลูกเว้าอีหลีมันฆ่าฆ่าข่อยแท้ได้ลูก
โอ้
ไอ้ข้าเอาไปแต่ก็ยังดีอยู่นะลูกไปรักษางมันลูก
แม่นหั้นแหละ
เออบัดมันหายมันหืนมามันฆ่าเจ้าแท้ได้ลูกฆ่าไผฆ่าแม่เฒ่าฆ่าพ่อเฒ่า เออฆ่าละสาวอยู่บ่สุกประตูเตะประตูออกละสาวลวนออกไปเลยตายซะอีหามึงตายซะใครแน่แต่ว่ามันบ่ได้แม่ขอนอยู่ในหันสั่นอยู่หันมามุกหันลูก
อืม
เออ เฮ็ดจังไดจะว่าคนอันนี้คนบ่มีคุณมีบุญลูกเฮาดีอย่างนะลูกเอ้ยบ่ให้อึดให้อยากลูกมากกินโลดบ่มีหยังจกกินมีมาไข่คือลูก ได้ลูกไม่ค่อยหาเว้าได้หลานกินแต่ก็แล้ว จดไว้เด้อจดไว้เด้อจะว่ามันเท่าไหร่ล่ะคันจูดคันจำหั้นนะลูกเออเจแม่นศาสตร์จังว่าเจแม่นบ่มีคุณเจแม่นบ่มีบุญอีหลีลูกหยังลูกข้านดานโขดอีหลีดอลูกเอ้ย
อืม
ข้าวตะกี้เลี้ยงเพิ่นกับพ่อแห้งแล้วตั้งแต่หำโทมาแข่งพ่อป้ากันกับแม่ไปอยู่ไทยโง่มายังจังมาหากันใหม่เออยังบ่มีคุณมีบุญลูกหลา